สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดง แต่ว่าก่อนที่เราจะไปอัปเดตข่าวสารกัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ รบกวนกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ โอเคค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราก็ไปอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในรอบเย็นนี้พร้อมๆกันได้เลย มาเริ่มต้นกันที่คำชมของริโอ เฟอร์ดินานด์ก่อนเลยก็แล้วกัน หลังเกมริโอได้ออกมาชมทั้งแฮร์รี่แม็กไกวร์แล้วก็บรูโน่ เฟอร์นันเดสด้วยนะ ก็ยังคงอยู่กันกับควันหลงหลังเกมที่ปีศาจแดงเอาชนะฟูแล่มได้เมื่อคืนนะคะ โดยทางริโอ เฟอร์ดินานด์ได้ออกมายกย่องทั้งบรูโน่ เฟอร์นันเดสแล้วก็แฮร์รี่แม็กไกวร์นะคะว่าทั้งคู่เนี่ยทำผลงานได้ดีมากๆ ในตอนนี้มันพิสูจน์แล้วสินะว่าบรูโน่เนี่ยมีศักยภาพเพียงพอที่จะเป็นกัปตันทีม ถึงเวลาสำคัญเขาสามารถพาทีมเนี่ยเอาชนะมาได้ จริงอยู่ก่อนหน้านี้เขาโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าเขาเหมาะสมหรือเปล่าที่จะเป็นผู้นำให้กับแมนยูไนเต็ด มีคนบอกว่าเขาควรจะถูกถอดออกจากตำแหน่ง แต่วันนี้เขาพิสูจน์แล้วว่าเขาเหมาะสมที่จะเป็นกัปตันทีมต่อไป มีอีกคนหนึ่งที่ผมจะไม่พูดถึงไม่ได้ นั่นก็คือแฮร์รี่แม็กไกวร์ เขาก็สมควรที่จะได้รับคำชมเช่นเดียวกัน เขาเริ่มต้นได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะ มีอาการบาดเจ็บที่หัวตั้งแต่ไม่กี่นาทีแรกเองนี่ แต่ความใจสู้ของเขาก็ทำให้เขาสามารถฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ เขาทำผลงานของตัวเองได้ดีมากๆในเกมนี้ และสุดท้ายทีมก็คว้าสามแต้มได้สำเร็จ นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ริโอ เฟอร์ดินานด์ก็แสดงทัศนะเอาไว้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาต่อกันที่สกอตต์แม็กโทมิเนหน่อยดีกว่า เพราะเขาได้ออกมาเปิดเผยหลังเกมนะคะว่าที่ชนะเมื่อคืนเนี่ยมันก็เป็นเพราะป้ายที่แฟนบอลชูขึ้นมานั่นแหละ ก็สำหรับป้ายกองเชียร์ที่ชูขึ้นนะคะ หลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะ มันมีแฟนบอลคนหนึ่งชูป้ายที่แปลเป็นภาษาไทยประมาณว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยเล่นให้มันดีกว่านี้อะไรประมาณนี้นะคะ โดยมันก็ถูกชูขึ้นก่อนที่เกมการแข่งขันมันจะเริ่มต้นขึ้นนะ มันจะอยู่ในช่วงที่แข้งของปีศาจแดงเนี่ยกำลังวอร์มอยู่นะคะ แล้วแน่นอนเลยค่ะนักเตะทุกๆคนเนี่ยได้เห็นป้ายนี้ชัวร์ๆและหลังเกมค่ะประเด็นนี้ทางสกอตต์แม็กโทมิเนก็ได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้ทีมชนะเนี่ยก็เพราะทุกคนนั้นเห็นป้ายที่มันชูขึ้นมานี้นั่นแหละ สกอตต์แม็กโทมิเนเขาบอกว่าเราเนี่ยเห็นมันนะเราเห็นป้ายที่แฟนบอลคนนั้นชูขึ้นบางคนอาจจะพูดว่าพวกเราเนี่ยเล่นได้ไม่คุ้มค่าตั๋วกับที่พวกเขาจ่ายเงินเข้ามาดูเลยแต่มันก็มีแฟนบอลจำนวนหนึ่งที่ยังคงพร้อมจะสนับสนุนเราในทุกๆสัปดาห์ ประเด็นก็คือในเกมนี้เราแค่อยากจะตอบแทนพวกเขา เราต้องทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ นั่นแหละคือประเด็นสำคัญ เกมนี้มันอาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่มันก็กำลังอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง เรากำลังปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่าง เรากำลังทำตามนโยบายของผู้จัดการทีม สตาฟโค้ช เราเนี่ยเชื่อใจเพื่อนร่วมทีมกันเองด้วย แล้วผมรู้สึกว่าเราน่าจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้นได้ในหลังจากนี้ สกอตต์แม็กโทมิเนก็บอกเอาไว้ประมาณนี้นะคะ โอ้โห อย่างนี้หลังจากนี้ก็คงจะต้องมีการชูป้ายแบบนี้ในทุกๆเกมหรือเปล่าเนี่ย ถ้าหากสก็อตแม็กโทมินีเขาบอกว่าที่ชนะเพราะเห็นป้ายที่บอกว่าให้ทุกคนเนี่ยเล่นให้มันดีหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ยังไงฝากแฟนบอลที่อังกฤษเนี่ยชูป้ายแบบนี้ในทุกๆเกมเลยก็แล้วกันนะ ทีนี้เรามาเปลี่ยนอารมณ์กับข่าวตลาดนักเตะกันบ้างดีกว่า ล่าสุดทางฟาบริซิโอโรมาโน่ก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าปีศาจแดงเนี่ยให้ความสนใจชองแคโตติโบมากที่สุดนะคะในปัจจุบันนี้ ก็สำหรับชองแคโตติโบนักเตะกองหลังของสโมสรนี้ ก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวเชื่อมโยงกับปีศาจแดงอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าไม่ได้จริงจังสักเท่าไหร่ เนื่องจากปีศาจแดงเนี่ยหลักๆตลาดที่ผ่านมาอยากได้กองกลางเข้ามานะคะ ส่วนกองหลังเนี่ยตอนแรกทีมนั้นก็อยากได้เหมือนกัน แต่ประเด็นก็คือไม่สามารถปล่อยวิกตอร์ ลินเดเลิฟแล้วก็แฮร์รี่แม็กไกวร์ได้นะคะ ก็เลยให้ทั้งคู่เนี่ยอยู่ต่อไป ซึ่งประเด็นของชองแคโตติโบเมื่อตะกี้ทางฟาบริซิโอโรมาโน่ก็ได้มีการอัปเดตความคืบหน้าล่าสุดเอาไว้ด้วยนะ โดยโรมาโน่เขาบอกว่ายูไนเต็ดเนี่ยให้ความสนใจชองแคโตติโบเป็นเรื่องจริง พวกเขาสนใจแข้งรายนี้ตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้ว และได้มีการส่งแมวมองเกาะติดสถานการณ์ของเขาเป็นเวลานานแล้วด้วย แต่ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันหยุดชะงักลง และมันก็ยังไม่มีการพูดคุยในแบบเป็นรูปธรรมอะไรเกิดขึ้น รวมถึงทั้งกับสโมสรเชลซีแล้วก็อาร์เซนอลด้วย ยังไม่มีสโมสรไหนที่จริงจังในดีลของชองแคโตติโบ โรมาโน่ก็อัปเดตเอาไว้ประมาณนี้ ก็สำหรับชองแคโตติโบ ถ้าจะถามแอดมินว่ามีความเป็นไปได้หรือเปล่าที่ปีศาจแดงจะได้แข้งรายนี้เข้าสู่ทีม ก็ต้องบอกว่าอยู่ในระดับประมาณสัก ห้าสิบห้าสิบ นะคะ ประเด็นก็คือยังไงเนี่ยปีศาจแดงก็คงจะต้องปล่อยแข้งกองหลังออกให้ได้เหมือนเดิมนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์หรือว่าจะเป็นวิกตอร์ลินเดเลิฟใครสักคนนี่แหละ ซึ่งถ้าหากปล่อยได้แล้วเนี่ยก็ค่อยว่ากันอีกทีในส่วนของชองแคโตติโบคนนี้นะคะ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวของแรชฟอร์ดกันหน่อยดีกว่านะคะ เพื่อนๆสงสัยกันหรือเปล่าว่าทำไมมาคัสแรชฟอร์ดเมื่อคืนไม่ได้ลง แอดมินเนี่ยไปหาข้อมูลมาแล้วนะ ก็อย่างที่รู้กัน มาคัสแรชฟอร์ดเกมเมื่อคืนเนี่ยก็นั่งอยู่ข้างสนามแล้วก็ไม่ได้ลงสนามด้วยนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยมาคัสแรชฟอร์ดก็ถือเป็นลูกรักของเอริกเทนฮากอีกหนึ่งคนที่มักจะได้ลงสนามอยู่บ่อยๆ และมักจะไม่ถูกเปลี่ยนตัวออกซะด้วย แต่ประเด็นเนี่ยก็คือเมื่อคืนแรชฟอร์ดไม่ได้มีส่วนกับเกมเลยนะคะ แม้กระทั่งเป็นตัวสำรอง โดยสำหรับประเด็นนี้มันก็มีสื่ออย่าง แมนเชสเตอร์ อีฟนิ่งนิว ไปถามเอริกเทนฮากแล้วนะคะว่า เพราะอะไรแรชฟอร์ดถึงไม่มีส่วนกับเกมนี้ เทนฮากเขาก็ตอบประมาณว่า อ๋อ มาคัสแรชฟอร์ด มีอาการบาดเจ็บอยู่นิดหน่อยนะ ทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถลงสนามได้ ซึ่งอาการบาดเจ็บมันก็ไม่ได้หนักหนาอะไรหรอก จริงๆเขาก็ลงสนามได้นั่นแหละ แต่ผมไม่อยากจะเสี่ยงที่จะเสียเขาไปในอนาคต เพราะหลังจากนี้ยังมีเกมให้เราเนี่ยลงเล่นอีกหลายเกม ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเก็บเขาไว้ก่อน และรอให้พร้อมในเกมต่อไปอีกหลายๆเกมหลังจากนี้ เทนฮากก็บอกเอาไว้ประมาณนี้นะคะ อ่าก็สั้นๆเลยนะคะ มาคัสแรชฟอร์ดเจ็บนะ แต่ก็ไม่น่าจะมีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ เกมหน้าก็น่าจะได้กลับมาลงสนามเหมือนเดิมนะ ทีนี้มาปิดท้ายกันกับข่าวด่วนที่ถูกรายงานออกมาจากสื่อบราซิล รวมถึงเดอะมิเรอร์กันหน่อยดีกว่านะคะ มันมีการเปิดเผยนะคะว่าปีศาจแดงเนี่ยอยากจะแลกตัวอันโตนี่กับนักเตะกองหน้าของสโมสรฟลาเมงโกนะคะ ก็สำหรับข่าวนี้แอดมินต้องออกตัวไว้ก่อนเลยนะ ว่าแอดมินก็อ่านตามข่าวเลยนะคะ ข่าวมันมายังไงก็จะรายงานเป็นแบบนั้นนะ ยังไงเพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณวิเคราะห์กันเองก็แล้วกัน ว่ามันมีความจริงอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ โดยตามข่าวเนี่ยเขาบอกว่าในตอนนี้ทางบอร์ดบริหารของปีศาจแดงเริ่มไม่ชอบขี้หน้าของอันโตนี่แล้วนะคะ แล้วก็ได้ไปบอกกับเอริกเทนฮากแล้วด้วยว่าอันโตนี่เนี่ยมันจะไหวหรือเปล่า ถ้าไม่ไหวเนี่ยในตลาดเดือนมกราคมนี้จะขอเอาอันโตนี่ไปแลกตัวกับแข้งกองหน้าที่มันมีศักยภาพมากกว่านี้เข้าสู่ทีมมาแทนนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีอยู่หนึ่งคนที่ทางสื่ออ้างว่าปีศาจแดงอยากจะขอแลกตัวนะคะ นั่นก็คือกาเบรียลบาโบซาแข้งของสโมสรฟลาเมงโก ทางสื่อบอกว่าปีศาจแดงเนี่ยมีแผนที่จะแลกตัวของทั้งสองคนนี้เพื่อใช้งานในตลาดเดือนมกราคมจนถึงจบฤดูกาลเลยนะ แล้วถ้าจะถามว่าระหว่างอันโตนี่กับบาโบซ่าใครทำผลงานได้ดีกว่ากัน ก็ต้องบอกตามตรงว่าบาโบซ่าเนี่ยทำผลงานได้ดีกว่าแบบไม่เห็นฝุ่นเลยนะคะ ในฤดูกาลนี้ยิงไปแล้ว สิบแปด ประตูนะ อายุก็ ยี่สิบเจ็ด ปี แต่ประเด็นก็คือลีกที่เขาเล่นเนี่ยก็เป็นลีกในประเทศบราซิลนะคะ ไม่แน่ใจว่าฝีเท้าเนี่ยจะสามารถเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้หรือเปล่า และแอดมินก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องราคาค่าตัวของแข้งรายนี้มานะคะ เห็นบอกว่าราคาประเมินอยู่แค่ ยี่สิบ ล้านปอนด์เท่านั้น แต่ว่าสัญญาก็เหลืออีกแค่ปีเดียวนะ ซึ่งถ้าหากเรามาคุยกันแบบด้วยเหตุและผลนะคะ เอาตรงๆนะแอดมินก็ไม่คิดว่าดีลนี้มันจะเป็นไปได้นะคะ เพราะอันโตนี่เนี่ยปีศาจแดงใช้เงิน แปดสิบ กว่าล้านปอนด์ซื้อมา แล้วจะให้ไปแลกตัวกับนักเตะราคา ยี่สิบ ล้านปอนด์เนี่ยนะ มันดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลสักเท่าไหร่ แต่เอาตรงๆนะ ถ้าจะแลกกันจริงๆเนี่ย แอดมินเอานะคะตอนนี้ เพราะอันโตนี่เกมเมื่อคืนที่ผ่านมา อยากจะบอกว่าเล่นห่วยแตกมากๆ แทบจะไม่มีส่วนอะไรกับทีมเลยนะ แถมตัดเกรดออกมาเนี่ยได้แค่ สาม คะแนนซะอย่างนั้น น้อยที่สุดในทีมเลยก็ว่าได้ แต่ประเด็นก็คือไม่รู้ทำไมเอริกเทนฮากชอบส่งเขาลงสนามเป็นตัวจริงแทบจะทุกเกมเลยนะคะ ปั้นจนไม่รู้จะปั้นยังไงแล้วเนี่ย ซึ่งถ้าหากทางสโมสรมีความคิดที่จะแลกตัวก็น่าจะลองดูนะ แต่ไม่รู้ว่าเทนฮากเนี่ยจะยินยอมหรือเปล่านะคะ ก็ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในรอบเย็นนี้ ก่อนจะจากกันไปขอย้ำอีกทีนึงนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กันคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ ส่วนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของแอดละ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะคะ สวัสดีค่ะ